สวัสดีครับพบกันอีกครั้งกับช่อง YouTube นพนันทีวีสำหรับคลิปนี้เรายังอยู่กับเรื่องราวของความฝันกันอีกเช่นเคยนะครับความฝันในวันนี้จะเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองนะครับก็คือเกี่ยวกับเหรียญเงินนะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญบาทเหรียญห้าเหรียญสิบคำทำนายนั้นจะหมายถึงอะไรและมีเลขนำโชคเลขเสี่ยงโชคอะไรกันบ้างไปดูกันเลยนะครับฝันว่าได้เหรียญเงินเหรียญทองนะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญห้าเหรียญบาทเหรียญสิบเหรียญอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นสกุลเงินนะครับทำนายว่าคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วก็มีโอกาสมีบุตรมีลูกสมใจนึกนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกหญิงลูกชายก็มีโอกาสทั้งนั้นนะครับแต่สำหรับคนที่ชอบเสี่ยงชอบเล่นการพนันถ้าฝันว่าได้เงินได้เหรียญได้ทองมีโอกาสที่จะเสียเงินมากกว่าที่จะได้รับคือเสียเงินจากการพนันนั่นเองนะครับแต่ถ้าฝันว่าเสียเหรียญหรือว่าเสียเงินไปคนที่ชอบเสี่ยงดวงชอบการพนันก็มีโอกาสได้รับก็คือถ้าฝันว่าได้รับเงินก็จะเสียถ้าฝันว่าเสียจะได้รับจะตรงข้ามกันแบบนี้นะครับสำหรับกรณีฝันว่าได้รับเงินรับเหรียญรับทองนี้ถ้าเป็นตำราทำนายฝันของไทยนั้นก็ยังถือว่าเป็นฝันดีนะครับแต่มีหลายประเทศที่ถือว่าเป็นฝันไม่ดีนะครับสำหรับเลขเด็ดเลขนำโชคกรณีฝันเห็นเหรียญฝันเกี่ยวกับเหรียญนี่นะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญห้าเหรียญบาทเหรียญสิบนะครับ ตัวเลขมงคลเลขเหมาะกับการเสี่ยงดวงก็คือหกหก หกเก้า สามหกเก้า เจ็ดหกหกและหกหกสี่นะครับไว้พบกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ